สวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ เอาอีกแล้วอีกอย่างอีกเนาะวันนี้
ตาบอดยาวเลย
ครับ อีหยังอีกอะ ฮะ มาเฝ้าอีซีดอีกแล้ว โอ้ยอีหลีเนาะเจ้าเนาะ
เราเป็นภาระเลยมองไม่เห็น
เดี๋ยวพายุจิ๊บหยอก
เอา เป็นภาระเลยมองไม่เห็นเนี่ยเห็นไหมหาย
หยอกหยอกกันนะพี่น้อง
ดูสิงานเขาใครมาเนี่ยโอ้ วันหน้าเนาะเอาผมเลยละ
ผู้สาวมาเฝ้าอ่ะเดี๋ยว บ่หยอกว่าหัวกันครับพี่น้อง ผมเบิ่งยานบรรยากาศด้านหน้าเวทีเฮาครับ พ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับครับกลับมาถาเบิ่ง ถาแย่ง ทีมงานตั้งเวทีเฮาครับหลายเติบอยู่ครับ บรรยากาศกับพื้นที่ บ่กว้าง กะพอถือว่าโอเคอยู่ครับเพราะว่า เวทีเฮาหันมาด้านฝั่งนี้ครับนี่ครับตรงที่บอลยืน นี่ครับจากประมาณนี้ครับ พ่อพ่อพ่อ ไอ้ชาติตกใจมันหัน <laughs> บรรยากาศดีครับพี่น้อง มีลมคึมๆแน่ยักหน่อยครับ เวทีกะกำลังขึ้นด้านข้าง ด้านหลังครับ ลมเย็นสวยๆมาเลยครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะลงลิฟต์ทั้งสามตัวครับนี่ครับ พอขึ้นเวทีแล้วก็น่าจะเปลี่ยนทีมเข้ามาประจำการครับ ก็ถือว่า รวดเร็ว พอสมควรครับ เป็น บรรยากาศ ตั้งอยู่ด้านข้างของ ท้าวเวสสุวรรณครับ ผู้ใดมาปักไว้ พี่น้อง เห็นบ่ เอาพี่น้องอ่ามีโศกมี หามานครับ นี่ครับมันนี้เป็นงาน ปิดทองฝังลูกนิมิตครับ วัดบุใหญ่ครับตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับ นี่ครับมีมาทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด มีเก้ามือครับ กะทีมปฐมเด่นวันที่ยี่สิบสองครับไมพัชรียี่สิบสามอีสานนครศรียี่สิบสี่ลำไยยี่สิบห้าเสียงวีหกยี่สิบหกครับ แล้วก็ บิ๊กกันตึมครับสุรินทร์ แล้วก็กิ่งแก้ว ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเป็น ทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับแล้วก็สามสิบเป็นทีมงานของระเบียบวาทศิลป์ครับ ยี่สิบสองถึงสามสิบ แต่บอลบ่ฮู้ราคาบัตรครับบ่ฮู้ว่าราคาบัตรเท่าไหร่ครับเดี๋ยวไปชม ไปลองไปชมอยู่ด้านหน้าครับ บอลกะงานมีมาหลายมื้อแล้วครับแต่บอลกะบ่รู้ว่าบัตรราคาเท่าใดครับต้องสอบถามทาง เดี๋ยวบอลไปชมอยู่ด้านหน้าก่อนครับเพื่อจะมีราคาบัตร ติดไว้ครับ ร้านค้าร้านขายตั้งหลายเลยเด้อครับนี่ด้านหน้า ผัดไทยโคราชครับบรรยากาศด้านหน้าเลยครับ บ่มีราคาบัตรติดไว้ครับ เดี๋ยวบอลหาสอบถามให้เดี๋ยวบอลมาแจ้งอีกคลิปหน้าครับพี่น้องเพราะว่าคลิปนี้ก็จะครบเวลาแล้วครับ เป็นกำลัง ขึ้นด้านข้างแล้วครับอีกกะบ่นานครับพี่น้อง ทันเวลาแน่นอนครับ นี่เป็นสถานที่กองอำนวยการครับ ดอกไม้ธูปเทียนสักการะด้านบนครับ มาให้ซุ่มให้เย็น ชุ่มเย็นกันเลยทีเดียวครับ
จริง จริง
นี่ยังนี่เก็บเขาให้ลูกน้องเบ้อ
เอามาจากไหนเนาะครับ
เข้าน้ำกันนี่ละ
<laughs>
เอาคนสูงเนิน อามาจากสูงเนินเชิญจ้า
ผม ผมเพิ่งเห็นครับมีศาลตายายพร้อมด้านหน้า
อาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองเพราะ อะไร
นี่ครับ ในอุโบสถ การทำบุญในอุโบสถ สถานที่ สักการะ
อันอันอันนี้ไว้ทางนู้นครับ
ครับ
อันนี้ท้าวเวสสุวรรณ
เป็นมีสักการะท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็ สักการะในโบสถ์นำครับพี่น้อง กะ เพื่อโศกเพื่อมานไปนำกันครับพี่น้อง
กับ เดินไป ขึ้นยังหน้าอุโบสถนะก็จะมีโพเงินโพทองแล้วก็จะไปปิดทองพระประธานปีทอง
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับขอบคุณ
หลวงพ่อดูอ่ะตอนนี้
ทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
พระพิรุณก็มาโปรยพรมน้ำมนต์ให้
สวัสดีครับ
พี่น้อง